สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามช่องไร่นายพลนายพล Channel นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ปัญหาตามมาคือ มันจะปลูกปอเทืองไม่ได้ครับ ถ้าลงปอเทืองนั่นก็หมายความว่ามันจะตายทันทีครับ อ่าฉะนั้นก็เลยใช้วิธีการก็คือ วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือว่า อ่าสายที่ขึ้นมาจากโซลาร์เซลล์ครับมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้เราก็ขึ้นท่อตรงนี้ครับ ขึ้นท่อนี้อันนี้ผมทำวาล์วแล้วก็ปิดตัวนี้ปิดนะครับไม่ให้น้ำขึ้นด้านบนแล้วก็แต่ว่าตรงนี้ก็คือ ต่อออกจากนี้นะครับ เป็นการต่อใหม่ครับผมผมมาต่อเองนะ คือต่อไปเพื่อให้มัน ไป ไปที่ ท่อตรงนี้ครับ มาตรงนี้ครับ มามาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับปล่อยน้ำครับ แล้วก็มาลงท่อปกติครับ มาสู่ท่อปกติ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปิดวาล์วไว้จะไม่เปิดจะไม่ให้น้ำขึ้นนะครับ จะให้น้ำ ลงไปที่สระนะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับเนี่ยนะครับชั้นวาล์ววาล์วที่เคยใช้ขึ้นถังลงจากถังนะครับจะปิดหมดนะครับไม่ให้น้ำขึ้น ทีนี้ก็ยังไม่มั่นใจว่า ระบบน้ำจะแห้งหรือเอ่อระบบน้ำจะ แรงแค่ไหนนั้น ยังไม่ได้ทดสอบเนื่องจากว่าเมื่อวานกลับมาทำตอนเย็นนะครับ ก็เลย ผลงานก็ยังไม่เก็บเท่าไหร่ครับแต่ว่า จะรอดูว่าประสิทธิภาพของน้ำเป็นไงแต่ปัญหาที่แก้ได้นะตอนนี้ก็คือว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ก็คือ แผงโซล่าครับปั๊มนะครับ ที่เป็นคัทเอาท์นะครับ จะไม่จะไม่ยกขึ้นยกลงแล้วตอนนี้นะครับ ก็คือจะใช้วิธีการเปิดแบบออโต้ไว้ตลอดนะครับคือถ้ามีแดดก็ประมาณเจ็ดนาฬิกาหรือเจ็ดนาฬิกาครึ่งเขาก็ไหลครับสิบหกนาฬิกาหรือสิบหกนาฬิกาครึ่งเมื่อหมดแดดเขาก็ ปิดเองอัตโนมัติไม่ไหลอัตโนมัติอย่างนี้นะครับ ก็คิดว่าตรงนี้นะครับ ถ้าแก้ปัญหานี้แล้วตรงนี้คิดว่าน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่ง หรือมกรานะครับกลางๆมกราน่าจะแห้งครับพอแห้งเสร็จปุ๊บเรา ผมก็จะลงปอเทืองครับ ต่อไปจะไม่มีน้ำน่าจะไม่มีน้ำขังแบบนี้แล้วนะครับต่อไปครับ เพราะว่า ตัวนี้ไม่ได้เอาน้ำขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ไม่ได้เอาน้ำขึ้นบน แล้วหลังจากนั้นประมาณสัก มกราคมกุมภาถังนี้น่าจะเปลี่ยนถังครับน่าจะลงถังใหม่แล้วก็ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับเดี๋ยวจะมีอะไรยังไงจะ มาแจ้งท่านอีกทีครับแต่ตอนนี้เรามาดูปลายน้ำก่อนครับว่าหลังจากที่ทำ แบบนี้ไปแล้วครับปลายน้ำ น้ำไหลแรงแค่ไหนต้องลองลองดูนะครับแต่วันนี้ปลายน้ำผมจะ พาไปดูปลายน้ำฝั่ง ฝั่งสระเลี้ยงปลาก่อนนะครับ ฝั่งสระเลี้ยงปลาก่อนนะครับ แต่ด้านบนเดี๋ยว มีเวลาว่างก็จะมาด้านบนฝั่งนู้นนะครับ ด้านบนฝั่งนู้นนะครับ ที่ปลูกพริกปลูกอะไร ตามคันนานะครับมะละกอนะเดี๋ยวเวลาว่างจะมา ถ่ายทำให้ดูอีกทีครับแต่นี้เราไปดู ระบบ น้ำที่มันไหลลงสระว่ามัน มันแรงแค่ไหนมันสู้กับ ที่ขึ้นถังแล้วปล่อยไปได้หรือไม่อะไรยังไงครับแต่ปัญหาที่แก้ได้แน่ๆตอนนี้ก็คือว่า น้ำที่ขังนี้ไม่มีแล้วครับจะไม่มีแล้วเพราะว่าน้ำจะไม่ล้นถังครับ ผมจะใช้วิธีการนี้ครับโดยใช้การเปิดวาล์วตรงนี้ครับ แล้วก็ ปิดวาล์วตรงนี้วาล์วตรงนี้ผมทำใหม่ครับ ผมเพิ่งต่อแล้วก็ทำใหม่นะครับนี่ ทำใหม่เพื่อกั้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับ อออกแบบที่แรกตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ผมก็ออกแบบไว้ กรณีนี้แบบนี้อยู่แล้วนะครับกรณีแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยทำวาล์วเอาไว้นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาคือว่า เอ่อ เปิด เปิดน้ำหรือโซลาร์เซลล์ใหม่ๆครับปีสองปีแรกน้ำมันยังไม่ขังขนาดนี้ครับเพราะว่า เข้าใจว่าปริมาณน้ำสะสมข้างล่างมันมันน่าจะยังไม่เยอะปริมาณเพียงพอครับ แต่คราวนี้ปรากฏว่า ล้นนิดล้นหน่อยก็ปรากฏว่าในพื้นที่ตรงนี้ครับจะมีน้ำขึ้นมาทันทีครับทำให้มีน้ำขัง พอน้ำขังแล้วก็ สิ่งที่เราวางแผนไว้ลงปอเทืองมันก็จะทำให้ลงไม่ได้ครับปอเทืองเมื่อมีน้ำขังมันมัน มันจะไม่เจริญตัวมันจะตายเลือดมันจะเน่าทันทีนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ระบบน้ำที่สระไหลแรงไหลช้าแค่ไหนครับ ครับหลังจากที่ต่อ ระบบที่ได้กล่าวถึงเมื่อกี้แล้วต่อไปมาดูว่า สถานีปลายน้ำหมายว่าการไหลลงสระเป็นยังไงมันจะแตกต่างจากที่ผมเคยเอาขึ้นถังแล้วก็ปล่อยลงมาได้อย่างไรครับ ตรงไหนที่มีน้ำก็ถือว่า ปลูกอะไรก็ดูสวยงามหมดนะครับ จะมีบางครั้งที่พุ่งแรงพุ่งช้าเนื่องจากว่าอาจจะมี ตะไคร่น้ำนะครับอุดตันนะครับ ไม่ได้กังวลว่าล้นถังแล้วต่อไปทำให้น้ำค้างอยู่ที่บริเวณทุ่งนา ที่เราจะลงปอเทืองครับ ฉะนั้นก็ต้อง ให้ทุกท่านได้ดูครับ อันนี้ปลายทาง ปลายทางจากการปล่อยน้ำลงที่สระนะครับ วันต่อไปเดี๋ยวจะดูปลายทางฝั่งขึ้นทางเหนือบ้างขึ้นทางต้นทางโน้นปลายสุดนะครับว่าจะแรงเร็วหรือช้าขนาดไหนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมครับขอบคุณและสวัสดีครับ